วันนี้มากินข้าวกับแม่น้องกันนะคะ นี่คือ น้ำพริกปลาทูนะคะตำใส่มะเขือพวงแล้วก็ใส่ ใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็ใส่มะเขือเปราะนะคะ นี่ค่ะ ตำน้ำพริกปลาทูนะคะ ผักต้มแม่น้องกัน มีมะระ กะหล่ำปีต้มนะคะ มีกุ้งด้วยค่ะ แล้วก็มีผัดไทยนะคะ ผัดไทยแม่แม่น้องกันจะไม่ใส่กุ้งนะใส่แต่ไข่ ใส่น้ำมะขามเปียกใส่น้ำตาลปี๊บ ผัดไทยแม่น้องกันนะคะ ร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็มีกุ้งค่ะ เอานะจ๊ะมากินกับแม่น้องกันนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องกันหน่อยนะคะ แม่น้องกันอาจจะตอบคอมเมนต์ช้าไปหน่อยก็อย่าว่ากันนะคะแม่น้องกันค้าขายค่ะ แม่น้องกันไม่ว่างแม่น้องกันว่างแม่น้องกันก็จะเข้าไปนะคะ ตามไปที่บ้านนะคะขอบคุณนะคะคลิปนี้ คลิปสั้นๆดูกันนานๆนะคะ สวัสดีนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า